ครับผมสวัสดีทุกท่านครับพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้เนี่ยเรา อ่า อยู่บ้าน <laughs> จะพาทุกท่านมาทำเมนูจากส้มโอนะฮะส้มโอ ไปซื้อส้มโอมาที่หน้าโลตัสแม่สายนะครับผมสองแก่นสองลูกนะมันจะมีสองสายพันธุ์ก็จะเป็นลูกเล็กเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์สีชมพูหน่อยเขาเรียกว่าทับทิมสยามแบบนี้นะครับ กับแบบนี้จะเป็นสีขาว อืมลืมชื่อละชื่อเพาะหน่อยนะฮะจะเป็น ทองดีไหมไอ้สีขาวๆอ่ะนะฮะตอนนี้ที่เชียงรายบ้านเราก็ปลูก ส้มโอได้นะครับอยู่ที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเป็นแหล่งปลูกส้มโอชั้นดีรสชาติดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือถูกปากคือเราไม่ต้องไปรับมาจากโซนภาคกลางเราปลูกได้ที่ภาคเหนือที่ริมแม่น้ำโขงนะครับผมอันนี้เป็นส้มโอเวียงแก่นขนาดใหญ่นะฮะ บังเอิญว่าผ่านก็เลยแวะซื้อ ส้มโอนี้ก็จะเป็นผลไม้ที่เก็บไว้ได้นานนะครับผมเรามาช่วยกันกินช่วยกันใช้สินค้าจากเกษตรกรนะฮะ <laughs> บ้านเราส้มโอนะฮะเดี๋ยวจะมาตำส้มโอใส่น้ำปูนะครับ กับเมนูวันนี้เป็นอาหารเย็นนะฮะเราเราจะเลี่ยงการกินอะไรที่มันหนักๆพวกเนื้อสัตว์หรือว่า แป้งหรืออะไรเงี้ยเราจะกินแบบผักผลไม้เป็นส่วนใหญ่นะครับผมเดี๋ยวจะมาปอกส้มโอ อ่าเวียงแก่นนะฮะ <laughs> ส้มโอเวียงแก่นนะครับผมฝากด้วยถ้ามาเที่ยวเชียงรายก็อย่าลืมแวะชิมแวะซื้อหาส้มโอเวียงแก่นนะครับอยู่ตามตลาดทั่วไปในจังหวัดเชียงรายเลยจะมีพ่อค้า เอารถมาจอดข้างทางก็มีนะฮะตลาดสันกองที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับในแม่สายในอำเภอเมืองก็จะเห็นรถ ส้มโอจอดขายอยู่นะฮะเยอะมากขายเป็นลูกนะครับลูกนึงก็แล้วแต่ขนาดบางอันถ้าเล็กหน่อยก็ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะฮะบางอันก็ขายเป็นโลแต่ว่าก็คุ้มนะฮะถ้าขี้เกียจปอกก็เขาก็มีบริการปอกให้ด้วย <laughs> เป็นแพ็คๆนะครับแต่นี้เรามาปอกเองแล้วก็มาตำส้มตำส้มโอกันนะครับผมไปไปนั่งอยู่ตรงริมกระท่อมตรงนู้นตรงข้างๆนะฮะ เราน่าจะใช้ส้มโอลูกเล็กนะครับลูกเล็กจะเป็นทับทิมสยามจะเป็นสี อ่าเป็นสีชมพูนะฮะลูกนี้เดี๋ยวนั่ง นั่งปอกกันดีๆปึ๊บ <laughs> มา วิธีปอกก็จะฝันหัวฝันท้ายนะครับแล้วก็กรีดแค่นั้นเองนะครับ ขยับมานี้นิดหน่อยนะฮะนั่งบนแคร่แล้วก็ปอก ส้มโอกันนะครับ นี่ไงอันนี้จะเป็นทับทิมทับทิมสยาม นะฮะ นี่มันก็จะเป็นแดงๆแบบนี้ครับทับทิมสยามเห็นไหม มันจะเป็นออกสีสีแดงๆน่ากินมากนะ นะครับ หั่นแบบนี้นะครับหั่นแบบนี้ เพื่อจะได้ดึงออกง่ายๆ มีดอาจจะเล็กไปหน่อย แต่ก็ยังพอใช้ได้นะครับยังพอใช้ได้อยู่เราปอกลูกเดียวก็พอเนาะเพราะว่า เราน่าจะกินกันไม่หมดนะครับ เราน่าจะกินกันไม่หมด ทับทิมสยามเนี่ยเอาจะออกเปรี้ยวๆหน่อย เหมาะสำหรับมา ทำไอ อันนี้มันก็มีประโยชน์นะเขาเรียกว่า ไอ้เปลือกมันเนี่ย เห็นบางคนเอาไปหยีเอาไปเชื่อมเอาไปอะไรได้เยอะอยู่นะฮะ ค่อยๆปอกนะครับค่อยๆปอกไปเรื่อยๆ อ่ะนี่ไงเสร็จแล้วเราก็ เอามีดไอหั่นเยื่อมันออกหน่อย นะฮะนี่นี่ นี่ทับทิมสยามนะครับได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะแกะ แกะใส่ใน อันนี้ไว้นะฮะนี่ มันจะออกสีแดงๆแบบนี้แหละทับทิมสยาม นี่นะฮะนี่นี่มันจะเป็นสีแดงสวยมาก ต้องค่อยๆแกะเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะ อ่านี่ได้แล้วนะฮะ ใส่เข้าไป ครับผมตอนนี้ ส้มโอเราที่เราแกะกันก็เรียบร้อยนะครับมันจะเป็นประมาณนี้แหละ หนึ่งลูกนะฮะเรากินหนึ่งลูกเหลืออีกลูกหนึ่งเราเก็บไว้กินมันหลังเรากินไม่หมดนะครับ สีออกทับทิมหน่อยสีแดงๆหน่อยนะครับถ้ามันเปรี้ยวมากเราก็ไม่ต้องเติมน้ำมะนาวแต่ถ้ามันออกหวานๆเปรี้ยวๆเนี่ยหวานเนี่ยเราจะเติมน้ำมะนาวเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะฮะ เปรี้ยวโอเค เปรี้ยวกำลังดี มันจะเปรี้ยวๆออกเปรี้ยวมากด้วยนะ <laughs> ถ้ามันเปรี้ยวอย่างนี้เราก็ไม่ต้องเติมน้ำมะนาว ไป ไปต้องไปใช้ห้องครัว เพราะว่ามันต้องเอาครกเอาสากแล้วก็เครื่องปรุงพวกอ่าพริก ปลาร้าน้ำปูอะไรนี้มันต้องไปทำที่นู่นนะฮะที่นี่มันไม่มีอะไรนะไฟฟ้าเข้าไม่ถึงตรงนี้นะฮะ ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำที่ห้องครัวในบ้านเราครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้องครัวกันเรียบร้อยนะฮะหลังจากที่เราไปปอก ส้มโอนะฮะนี่ปอกส้มโอแล้วเราก็มาถึงที่ห้องครัวกันนะครับห้องครัวกันนะครับผม เครื่องปรุงก็เดี๋ยวอันนี้เตรียมไว้ละ <laughs> มีคนเตรียมไว้ให้นะฮะก็จะใช้พริกกระเทียมนะฮะกระเทียมหรือว่าหอมขาวนี่แหละนะฮะพริกสดด้วยแล้วก็พริกแห้งด้วยนะครับอันนี้มะเขือเทศแต่งให้สวยๆนะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เป็นพระเอกก็คือ รากชู รากชูเนี่ยเราจะตำใส่ลงไปในตัว ตำส้มโอด้วยนะฮะรากชูก็จะเป็น คล้ายๆรากกุยช่ายเป็นตระกูลเดียวกันนะฮะที่เนี่ยชนเผ่าอาขาชอบกินกันเอาไป เจียวใส่ไข่เอาไปต้มอะไรเงี้ยฮะรากชูนะครับ ก็ไม่มีอะไรตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรพร้อมหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมา ตำส้มโอกันนะฮะ อันนี้คือเราเตรียมไว้หมดแล้วนะเป็นเครื่องปรุงอาจจะเยอะหน่อยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆจะเห็นว่ามีใส่อะไรบ้างนะครับลำดับแรกให้เราตำกระเทียมหรือว่าหอมขาวที่นี่เรียกหอมขาวนะฮะพร้อมกับพริก แห้งแล้วก็พริกสดนะครับตำให้ละเอียดก่อนนะฮะเป็นแบบนี้ นะนี่ตำให้ละเอียดเลย เราจะปรุงรสกันให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะใส่ตัว ส้มโอเราลงไปนะครับ ตำประมาณนี้นะฮะทั้งพริกแห้งด้วยพริกสดด้วยสาเหตุที่ใช้ทั้งสองพริกเลยเนี่ยเพราะว่ามันจะได้หอม มันจะได้หอมนะครับ พริกแห้งอาจจะ ละเอียดช้านะฮะแต่พริกสดนี่แตกละ โอเคไม่ต้องละเอียดมากก็ได้เดี๋ยวมันจะเผ็ด จากนั้นก็ ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับผมเครื่องปรุงก็จะมี น้ำปลา น้ำปลานะฮะ ไม่ต้องเยอะเพราะว่า ปลาร้า มันจะเค็มมากนะครับผม แล้วก็น้ำปลาร้าอันนี้น้ำปลาร้านะครับ ใส่ลงไปน้ำปลาร้าจะเยอะหน่อย แล้วก็น้ำตาล จากนั้นก็น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บ อ่ะประมาณนี้ จากนั้นก็ใส่กะปิไปนิดนึงนะครับแบบนี้ใส่กะปิ นะฮะ ตามด้วยพระเอกของเรานะครับน้ำปูน้ำปูนะฮะ น้ำปูอ่ะกะปิมันหล่นนะฮะ น้ำปูก็สัก ให้ได้กลิ่นหอมๆนะครับ นี่ประมาณนี้นะ อีกหน่อยจะได้อร่อยๆ <laughs> มันจะสีดำๆหน่อยนะครับ หลังจากใส่เครื่องปรุงทั้งหมดนะครับผมเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันก็คือใช้ตัว ครกกับสากนี่แหละมาขยำขยำให้มันหยีๆให้มันละลายนะครับ ให้มันละลายเป็นเนื้อเป็นน้ำเนื้อเดียวกันนะครับ คนไปเรื่อยๆทั้งน้ำตาลทราย ทั้งน้ำปลานะฮะแล้วก็ น้ำปลาร้านะฮะจะได้กลิ่นหอมของน้ำปูมากนะครับ อืมประมาณนี้ ใส่มะเขือส้มนะครับใส่มะเขือส้มลงไป โอเค นี่มันจะประมาณนี้โอ้หอมมาก เราไม่ต้องตำนะครับผมเรา ให้น้ำยำมันอันนี้เฉยๆเราไม่ต้องตำ จากนั้นก็ตามด้วยส้มโอนะฮะ ส้มโอใส่ลงไปเลย ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดลงไปเลย จากนั้นก็ คลุกนะครับผม คลุกให้น้ำมันเข้านะฮะคลุก คลุกให้น้ำมันเข้านะฮะ จะเริ่มหอมละ โอเค จากนั้นเราก็ใส่ พวกนี้ลงไปให้หมดเลย ตะไคร้นะครับผมใส่ตะไคร้ลงไป รากชูนะครับรากชู ผักชีฝรั่งนะฮะแล้วก็หอม แล้วก็ใบหอมนะครับใส่ลงไปให้หมด แล้วก็คลุกอีกรอบหนึ่งนะครับ คลุกอีกรอบเราไม่มีกุ้งแห้งนะฮะปกติเรา จะใส่กุ้งแห้งแต่เราไม่มีเราก็ไม่ไม่ใส่นะฮะ โอ้ยหอมมากเลย หอมมากหอมมาก อ่าโอเค ชิมดูหน่อยรสชาติเป็นยังไง ชิมนะครับชิมชิมชิม อืมโอเค จะออกหวานหวานนำ ใช้ได้ จากนั้นก็ เดี๋ยวสลัดให้ก่อนนะ ตักใส่ชามนะครับผมตักใส่ชาม ครับผมตอนนี้เราก็พร้อมแล้วสำหรับ ตำส้มโอนะฮะนี่สีชมพู หอมมาก อ่ะตำส้มโอนะฮะ เป็นอาหารเย็นวันนี้พร้อมด้วยผักสดนะครับที่เราจะกินก็จะมีรากชูมีผักเลินรากชูแตงกวาแล้วก็ถั่วพูนะฮะ อันนี้เป็นน้ำอัญชันน้ำอัญชันเปล่าๆนะเป็นน้ำแข็งแล้วเราก็เทน้ำเปล่าลงไป อร่อย <laughs> มีกล้วยด้วยตบท้ายด้วยกล้วยลูกหนึ่งนะครับผม มามากินข้าวกินอาหารเย็นวันนี้นะฮะคนเดียวชิวๆ <laughs> ไม่มีเพื่อน เพราะว่าเขาทำงานกันหมดนะครับ รากชูนี่อร่อย มันจะ กลิ่นหอม แล้วก็หนึบๆ ค่ำแล้วมืดค่ำพอดี เราก็ย้ายขึ้นมานั่งบนกระท่อมกันนะฮะ อร่อย <laughs> กินกับรากชูครับ ผักเลินเนี่ยมันจะเป็นผักพื้นบ้าน จะมีกลิ่นหอมมาก ผักเลินนะ จะมีกลิ่นหอมแล้วก็ ค่อนข้างอร่อย คือ เป็นเครื่องเทศได้อย่างหนึ่งได้เลยนะ ผมว่าจริงๆถ้าใครมีไอเดียเนี่ย ตากแห้งนะ <laughs> ทำชา ชาผักเลินนะ มันหอมดี คล้ายๆมิ้นท์ คล้ายๆสะระแหน่กับมิ้นท์นะฮะ แล้วก็รากชู เสียงหมา เสียงลม <laughs> ช่วงเวลาเย็นๆนะ อร่อยดี อร่อยตรงมีตะไคร้ ตะไคร้นี่ถือเป็นไฮไลท์เลยนะ เพราะว่าเวลาเราเคี้ยวเนี่ย จะได้กลิ่นหอมของตะไคร้นะครับ รากชูกินเยอะก็ได้นะ ก็อร่อยครับ แอบเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แอบเผ็ดเหมือนกันนะครับ นึกว่าจะไม่เผ็ด ขนาดว่าเราใส่พริกแค่นิดเดียวนะ <laughs> ยังออกเผ็ดเลยนะฮะ อร่อย แต่ว่าเผ็ด ถือว่าเราใส่พริกเยอะไปหน่อย พริกแห้งตั้งสี่เม็ด แล้วก็พริกดิบอีกสอง วันหลังลดลงมาสักสองเม็ดก็พอ เรากินไม่เผ็ดนะครับผม นี่ก็เผ็ดเนี่ย เริ่ม แสบปาก เผ็ด <laughs> นะฮะ เผ็ด เดี๋ยวต้องตบท้ายด้วยกล้วยน้ำว้านะฮะ หนึ่งลูกนะครับ ก็จะครบเซตวันนี้อาหารเย็น โอเคนะครับผมวันนี้ก็ พาทุกท่านมาอ่าตำส้มโอ ตำส้มโอใส่น้ำปูใส่น้ำปลาร้านะครับ เราเผลอใส่พริกเยอะไปหน่อย <laughs> นะแต่ก็หมดนะฮะหมดเกลี้ยงเลยถือว่าอร่อยเป็นอาหารเย็น เราจะกินผักผลไม้แล้วก็ผักสดอย่างนี้แหละนะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้ลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ